ยินดีต้อนรับสู่ Revolution แหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดเกี่ยวกับยานพาหนะทางการทหารที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของรถถังเบาในตำนานอย่าง M ยี่สิบสี่ Chaffee และมรดกของมันที่ยังคงอยู่ในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะเป็นรถถังที่มีอายุหลายสิบปีแล้ว แต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและการปรับตัวได้อย่างดีเยี่ยมในประวัติศาสตร์กองทัพไทย M ยี่สิบสี่ Chaffee ถูกพัฒนาขึ้นโดยสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อทดแทน เอ็ม ห้า สจวตที่ล้าสมัยด้วยโครงสร้างที่เบาปืนหลักขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และความเร็วที่ยอดเยี่ยมทำให้มันได้รับชื่อเสียงอย่างรวดเร็วในฐานะยานเกราะที่รวดเร็ว เชื่อถือได้และมีประสิทธิภาพในการลาดตระเวนและสนับสนุนภาคพื้นดิน หลังสงครามโลกครั้งที่สองรถถัง M ยี่สิบสี่ จำนวนมากถูกส่งต่อไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกรวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยเริ่มได้รับรถถัง M ยี่สิบสี่ Chaffee ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ผ่านโครงการช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐอเมริกา ในเวลานั้น M ยี่สิบสี่ ถือเป็นการยกระดับครั้งใหญ่ในเรื่องอำนาจการยิงและความคล่องตัวสำหรับกองทัพบกไทย มันเหมาะสมกับภูมิประเทศของไทยเป็นอย่างดี ทั้งน้ำหนักเบาสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่ป่าและมีพลังเพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศ ทำให้ M ยี่สิบสี่ กลายเป็นกำลังสำคัญของหน่วยเกราะไทยในช่วงสงครามเย็น ตลอดช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ M ยี่สิบสี่ Chaffee มีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงภายในประเทศและภารกิจป้องกันภูมิภาค แม้ว่าจะไม่มีการสู้รบขนาดใหญ่เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่มันก็ทำหน้าที่เป็นกำลังยับยั้งในช่วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เผชิญกับความตึงเครียด โดยเฉพาะในช่วงสงครามเวียดนามและความขัดแย้งในลาว รถถัง M ยี่สิบสี่ ช่วยเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพไทยทั้งในเมืองและในชนบท เมื่อเข้าสู่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ M ยี่สิบสี่ Chaffee เริ่มถูกปลดระวางจากแนวหน้าเนื่องจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าได้เข้ามาแทนที่ อย่างไรก็ตามกองทัพบกไทยยังคงเก็บรักษารถถังบางส่วนไว้สำหรับการฝึกซ้อม พิธีการและเพื่อการอนุรักษ์ทางประวัติศาสตร์ แทนที่จะทำลายทิ้งกองทัพเลือกที่จะรักษามรดกเหล่านี้เอาไว้ เพื่อเป็นเกียรติแก่บทบาทสำคัญในอดีต ในปี สองพันยี่สิบห้า รถถัง M ยี่สิบสี่ Chaffee ยังคงได้รับการเก็บรักษาอย่างดีในพิพิธภัณฑ์ทหารและงานจัดแสดงสำคัญของไทย รถถังที่ได้รับการบูรณะเหล่านี้มักปรากฏตัวในขบวนพาเหรดทางทหารและนิทรรศการสาธารณะ เพื่อเตือนให้คนรุ่นใหม่ระลึกถึงประวัติศาสตร์ทางทหารที่ภาคภูมิใจ บางคันยังคงสามารถใช้งานได้จริง ทำหน้าที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิตให้ผู้คนได้สัมผัสใกล้ชิด แม้ว่าจะมีอายุเกือบ แปดสิบ ปีแล้วแต่การออกแบบของ M ยี่สิบสี่ Chaffee ยังคงได้รับการยกย่องจากนักประวัติศาสตร์และผู้ที่ชื่นชอบยานเกราะทั่วโลก ด้วยขนาดที่กระทัดรัดอำนาจการยิงที่น่าประทับใจและระบบกันสะเทือนที่ล้ำสมัยในยุคนั้น ทำให้มันกลายเป็นต้นแบบสำคัญสำหรับการพัฒนารถถังเบาในอนาคต ในประเทศไทยการเก็บรักษา M ยี่สิบสี่ เอาไว้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การจดจำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่หล่อหลอมยุทธศาสตร์การป้องกันของชาติ แม้ว่า M ยี่สิบสี่ Chaffee จะถูกแทนที่ในสนามรบไปนานแล้วแต่ในประเทศไทยรถถังคันนี้ยังคงมีชีวิตอยู่ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง มรดกทางวัฒนธรรมและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ไร Revolution เราขอร่วมเฉลิมฉลองยานพาหนะในตำนานเหล่านี้ที่ยังคงสร้างแรงบันดาลใจ แม้จะผ่านกาลเวลามานานก็ตามติดตามพวกเราต่อไปเพื่อพบกับเรื่องราวของเครื่องจักรที่เปลี่ยนโลกใบนี้